หนึ่งรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สองซื่อสัตย์เสียสละอดทนได้สามกตัญญูพ่อแม่สุดหัวใจสี่มุ่งใฝ่เล่าเรียนเพียรวิชาห้ารักษาวัฒนธรรมประจำชาติหกไม่ขาดศีลธรรมศาสนาเจ็ดเรียนรู้อธิปไตยของประชาแปดรักษาวินัยกฎหมายไทยเก้าปฏิบัติตามพระราชดำรัสสิบไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้สิบเอ็ดต้องเข้มแข็งทั้งกายใจ
ครูคะ คุณครูจะจากพวกเราไปแล้วเหรอคะ
คุณครูหมดวาระการทำงานของครูแล้ว คุณครูจำเป็นต้องจากไป
ถึงครูจะหมดวาระยังไง แต่คุณครูยังอยู่ในใจของพวกเราเสมอนะคะ
ขอบคุณครับครูที่มอบความรู้ให้ผมได้มา ผมได้รับการศึกษา จนจบออกมาเพราะด้วยคุณครู ครูพร่ำสั่งสอนไม่เคยถ่ายถอนให้ใครได้รู้ สอนศิษย์ด้วยความเอ็นดู ส่งเสริมความรู้ด้วยความเมตตา ครูสอนภาคเพียรผมได้อ่านเขียนเรียนรู้วิชา จบดังสมปรารถนาด้วยจัญญาความดีคุณครู เมื่อตอนเยาว์วัยผมไม่ค่อยได้ใส่ใจเรียนรู้ แต่ด้วยความรักอุ้มชู คุณครูให้ผมเรื่อยมา ขอกราบบูชาด้วยความศรัทธาเทิดทูนความดี